สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งหางคือกัน แต่ว่าบ่คือกันนะครับ บ่คือกันหม่องใดก็สังเกตแบบนี้บ่เห็นเนาะ สังเกตหม่องนี้ครับ นี่ตัวนี้ สังเกตตัวนี้เลยนะครับ ของผมไม่มีนะครับ เห็นไหม ของผมไม่มี ไม่มีก็ดีที่ว่ามัน เห็นไหม เป็นเรียบๆ ข้อเสียคือเวลาเราฟรีเราอะไรมันไม่มีที่ดึงนะ มาดูอีกคันนึงนะครับ ของพี่ดำเซนะ จะเป็นแบบนี้ นี่ ดีนะแบบเนี้ย มันดูเหมือนจะเกะกะ แต่ว่ามันมีผลดีมากนะครับ ผลดีมากกว่าผลเสียนะครับ เวลาเราลื่นเราล้มนะครับ ไปลุยหน้างาน มีที่เกาะแบบนี้มันก็ดีนะท่านผู้ชม มีดีกว่าไม่มีนะครับ เนี่ยแบบนี้ดี ดีมากเลยครับ มีสองข้างเลยซ้ายขวา หันยึดอันเดียวมันก็คือสิบ่มั่น ก็สองอันเลย ถือว่าแจ๋วครับ แบบนี้ถือมีดีกว่าไม่มีเนาะ มีดีกว่าบ่มี แบบนี้ เบิ่งหั่นนะ ของผมนี่บ่ดีเลย บ่ดีเลย เวลาฟรีเวลาหยังนี่คือบ่มีหม่องดึงเลย จะดึงนี่ก็บ่ได้ เดี๋ยวก็งอ บ่มั่น บ่มาตรฐาน สิไปดึงไสล่ะมันบ่มีหม่องดึงเลยนะ ต้องทำนะครับ มันต้องมี ของมันต้องมีจริงๆ ต้องทำไว้นะครับ หางใหม่ๆออกมาต้องทำตัวดึงนะครับ เพราะว่ารถปูนบางทีก็ลุยหน้างานอยู่นะท่านผู้ชม ถ้าไม่มีมันก็ยังไงอะ ไม่มีมันก็ไม่มีที่ดึงอะ มันทำให้เสียหายเยอะนะ ทำให้มีผลเสียเยอะ ถ้าเราหล่มขึ้นมาน่ะ เราต้องถอดพวกนี้ละมั้ง ถอดพวกนี้แหละ ถอดตูดออกนะครับ แล้วก็น่าจะไปเกาะข้างในอ่ะ เพราะว่าเกาะข้างนอกไม่มีเลย ที่ดึงน่ะ ตัวแม่ก็ไม่ค่อยมี ตัวแม่ไม่มีนะ มีแต่รถพ่วง ถ้าตัวแม่นะ ถ้าพูดถึงตัวแม่นะ ตัวแม่ที่ดึง ตัวแม่ก็ไม่มีนะท่านผู้ชม ตัวแม่เทรลเลอร์น่ะจะไม่มี ส่วนมากจะอยู่ที่รถพ่วงนะครับ ไม่มีนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าผมเอาออกหรืออะไรนะ ไม่มีเลยนะครับ เนี่ย มาดูคอนเดิมๆของพี่ดำเซ มันก็ไม่มี เห็นไหม ไม่มีนะ ไม่มี ส่วนมากเทรลเลอร์น่ะจะไม่มี ส่วนมากรถพ่วงจะมี มันอยู่ที่รถพ่วงหมดนะครับ แต่ว่าสำคัญน่ะ ตัวลูกน่ะต้องมีแบบนี้อ่ะ เนี่ย ของมันต้องมี เวลา หล่มนั่นแหละสำคัญ โอเคครับผม ของมันต้องมีนะท่านผู้ชม ถ้าใคร ทำหางปูนนะแนะนำใส่ตัวนี้ด้วยเลยนะครับ มีดีกว่าไม่มี <laughs> เอาจริงๆมีดีกว่าไม่มีนะครับ ยังไงก็ ไปก่อนนะครับผม ตัวนี้นะครับ วิธีทำไม่ได้เอาเหล็กมาแปะข้างนอกแล้วเชื่อมเลยนะครับ คือ เชื่อมไปถึงคัสซีนะครับ แล้วก็โผล่เหล็กออกมาเนี่ย ถ้าเชื่อมออกข้างนอกอ่ะ แบบถ้าเชื่อมแค่ข้างนอกอ่ะ ยังไงก็ไม่แข็งแรงนะครับ อันนี้เขายึดจากคัสซีเลยนะครับ ถึงจะแข็งแรงนะครับผม ไม่ใช่ว่าเชื่อมข้างนอก เชื่อมแป๊บเดียวก็ได้ ไม่ใช่นะครับ คือต้องเลาะออกนะครับ ถ้าจะทำใส่อ่ะ ต้องเลาะข้างนอกออก แล้วก็หาเหล็ก ยาวไปถึงคัสซีนะ แล้วก็เชื่อมปิด เชื่อมยึดกับคัสซีเป็นหลักนะครับ มันจะได้แข็งแรงนะครับ ถ้าเชื่อม ไม่แข็งแรงมันก็ไม่มั่นคงนะครับผม โอเคครับผม บ๊ายบาย